สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ที่น่ารักของป้านาทุกท่านนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ คลิปนี้นะคะ คลิปนี้ป้านาจะมารีวิวเหรียญและธนบัตรที่ อันนี้ไม่ใช่ FC ค่ะ อันนี้เป็นมอไซค์สายซิ่งค่ะ มอเตอร์ไซค์ซิ่งมาส่งให้ป้านาถตั้งแต่เช้านะคะป้านาถยังไม่ตื่นเลยนะคะ เขาก็เอามาให้แล้ว คือคนนี้เขามาส่งประจำค่ะ เขาจะเป็นนักสะสม เป็นผู้ค้าขายแบ่งปันเหมือนกันค่ะ แต่ของเขานะคะสายพระค่ะ สายพระ ถ้าเขาจะมีเหรียญหรือธนบัตรนะคะ ถ้าเขาได้มานะคะเขาก็จะมาส่งให้ป้านาถนะคะ อย่างเช่นเหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญ1 บาทเรือหงส์ค่ะ เหรียญ1 บาทเรือหงส์เขาจะมีมา200เหรียญนะคะถ้าเขาได้เหรียญมานะคะ เขาก็จะเอามาให้ เอามาส่งให้ป้านาถค่ะ เพราะของเขาอะสายพระ1 บาทเรือหงส์เราก็จะมาเนี่ยค่ะ สภาพก็โอเคอยู่นะคะ100เหรียญสภาพใช้ได้ค่ะและถุงนี้ก็อีก100เหรียญนะคะ อันนี้คงไม่ต้องนับค่ะ เพราะราคาไม่แพงนะคะป้านาถรับซื้อนะคะ รับซื้อ1 บาทเรือหงส์อันนี้คือเขาเหมาพระบ้าน คนนี้เขาจะเหมาของบ้านค่ะ แล้วถ้าเจอเหรียญเจอธนบัตรเขาก็จะเอามาส่งป้านาถนะคะเนี่ยค่ะ1 บาทเรือหงส์1 บาทเรือหงส์สภาพดีอยู่ค่ะ สภาพใช้ได้เลยค่ะ มา200เหรียญแล้วเดี๋ยวป้านาก็จะมีที่ส่งต่อค่ะ คือสายใครสายมันนะเนาะเขาอย่างเขาได้มาเขาก็มาส่งให้ป้านาถป้านาถก็จะต้องหาคนรับช่วงต่ออีกทีนึงที่เป็นประจำนะคะ เดี๋ยวป้านาถก็จัดการส่งต่อให้เขาเลย เพราะว่าถ้าเหรียญอย่างนี้นะคะ ถ้าเราไม่มีที่ส่งต่อใช่ไหมคะ ก็จะมาจมทุนเนาะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องหาที่การันตีรองรับนะคะ ผู้ค้าทุกท่านเขาจะมีค่ะ จะมีที่รองรับของเขาบางทีคือยอมกำไรน้อยหรือขาดทุนบ้างนิดหน่อยเขาก็ต้องยอมเพื่อที่จะได้ปล่อยของค่ะ เขาจะต้องมีเหมือนกันทั้งหมดอะค่ะ แบบนี้นะคะเหรียญหงส์เหรียญหงส์200เหรียญแล้วก็ธนบัตรค่ะ มาชมกันนะคะ สายซิ่งมอเตอร์ไซค์ค่ะ เขาขี่มอเตอร์ไซค์มา เขามาประจำค่ะเขาได้แบงค์ได้เหรียญมาเขาก็จะมาส่งให้นะคะ อันนี้ธนบัตรแบบ9ค่ะครบชุดผ่านใช้ค่ะ ผ่านใช้ครบชุดบาง อย่างบาท1บาทเนี่ยค่ะก็พอใช้ได้อยู่ค่ะแต่เลอะค่ะผ่านใช้5บาทก็โอเคก็ สภาพปานกลางค่ะ10บาท มี20บาทค่ะเขาจะช้ำนิดนึงค่ะขอบเขาจะเนี่ยค่ะจะช้ำ ค่ะ20บาท20บาทนี่เก่าไปนิดนึง ก็โอเคได้อยู่100 100ก็20บาทสภาพเดียวกันประมาณเดียวกัน ค่ะครบชุดนะคะธนบัตรแบบ9ค่ะ ธนบัตร ช้างแดงค่ะ แบงค์ร้อยช้างแดง แบงค์10บาท แบงค์10เขาเรียกว่า10หลังช้างค่ะ10แบงค์10จะมีอยู่2แบบใช่ไหมคะหลังช้างกับหลังวัดอันนี้คือหลังช้างค่ะ และธนบัตรแบบ ธนบัตร16บาทไม่มีปกค่ะ ธนบัตรแบบ10ธนบัตร16บาทไม่มีปก ค่ะ รายการทั้งหมดนี้นะคะที่เขา ลูกค้านำมาส่งป้านาถวันนี้นะคะรับเงินไปทั้งหมด 1,400 ค่ะ รายการตามนี้เลยนะคะหงนะคะ200เหรียญ400บาท แบงค์16บาท50คูณ2ทรงม้าทั้งหมด3ใบ50บาทช้างแดง ใบละ120ธนบัตรแบบ9 1ชุดค่ะรวมทั้งหมดนะคะเนี่ยค่ะ จ่ายไปเรียบร้อยค่ะ ซื้อจริงจ่ายจริงค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นที่ท่านที่คาดหวังว่าของท่านที่เก็บไว้อะนะคะ จะราคาจะสูงหรืออะไรประมาณนี้นะคะเพราะชั่วโมงนี้นะคะราคาเขาจะลงเยอะมากค่ะเนี่ยอย่างที่ป้านาถให้ดูเนี่ยค่ะคือราคาอย่างนี้จริงๆนะคะอันนี้ราคารับซื้อเลยค่ะ มีคนเอามาส่งนะคะไม่ใช่ป้านาถไปกดราคาขอซื้อเขานะคะเพราะป้านาถบอกไปแล้วบอกแล้วว่าราคาป้านาถรับคือราคานี้ถ้ามีของถ้าส่งได้ก็คือมาส่ง ถ้าไม่ไหวก็คือไม่เป็นไรไปส่งที่ไหนก็ได้ค่ะขายที่ไหนก็ได้นะคะที่เขารับซื้อที่ได้ราคาสูงป้านาถก็อยากให้ทุกคนได้ขายได้แพงๆราคาสูงๆอะนะคะ เพราะป้านาถรับซื้อราคานี้นะคะ ถ้าป้านาถรับมาราคาสูงป้านาถก็จะไปต่อไม่ได้ใช่ไหมคะ ก็ต้องเอาที่ไปต่อได้ค่ะ ลายป้านาถนะคะ ดูข้างกำแพง ข้างกำแพง เนี่ยค่ะ แอดไลน์ป้านาถมานะคะ ท่านที่จะส่ง เหรียญมาให้ป้านาถประเมินราคานะคะ จะสอบถามนะคะ จริงๆเหรียญกลุ่มนี้ป้านาถไม่ได้รับซื้อนะคะ ไม่ได้ประกาศรับซื้อค่ะ เพียงแต่อันนี้คือ เขาสายพระค่ะ เพื่อนกันนะคะ เขามีเหรียญเขาก็จะโยนมาให้ป้านาถแล้วป้านาถเจอพระป้านาถก็โยนให้เขาคือ แบ่งกันนะคะ แบ่งกันขายคนละ อย่างจะได้ไม่ต้องแย่งลูกค้ากันนะคะ สายใครสายมัน เนี่ยค่ะ แอดไลน์ป้านาถนะคะ 0626272555 ค่ะ แอดไลน์มาสอบถามได้นะคะ พูดคุยได้ค่ะ อย่าโทรมานะคะ โทรมาป้านาถไม่รับแน่นอนค่ะ บอกเลยว่าไม่รับเพราะว่า ถ้าป้านาถทำคลิปอยู่ โทรศัพท์เข้า เครื่องก็จะตัดไปเลยป้านาถก็จะต้องมาเริ่มทำงานใหม่ หรือไม่ก็ป้านาถขับรถอยู่ก็ไม่มีโอกาสที่จะได้รับขับรถไปรับโทรศัพท์ไปก็อันตรายด้วยผิดกฎหมายด้วยนะคะ และหลายๆอย่างค่ะป้านาถจึงไม่รับโทรศัพท์เลยนะคะ ถ้าท่านจะติดต่อนะคะ ท่าน กดเพิ่มเพื่อนนะคะ เบอร์นี้เลยนะคะ เพิ่มเพื่อนนะคะ แล้วก็ส่งรูปมาทิ้งไว้นะคะในไลน์ พิมพ์คำถามทิ้งไว้ในไลน์นะคะป้านาถว่างแล้วป้านาถจะมาตอบค่ะป้านาถตอบทุกคำถามคุยกับทุกคนนะคะ แต่จะช้าหน่อยนึงนะคะ เพราะป้านาถมีทำงานคนเดียวและโทรศัพท์ใช้เครื่องเดียวค่ะ ป้านาถไม่ทำเกินกำลังนะคะ หลายท่านบอกทำไมไม่หาคนเพิ่มทำไมไม่ช่วย ไม่หาคนช่วย ไม่ได้จำเป็นถึงขนาดนั้นนะคะป้านาถไม่ได้ทำอะไรใหญ่โตขนาดนั้นนะคะป้านาถทำแค่กำลังไหวค่ะ ป้านาถขอขอบคุณขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่กรุณากดติดตามกดรับชมป้านาถนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ จงโชคดีนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ